ราคา 1,990 บาทเนี่ย คุ้มอ่ะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บีมจะมารีวิวของขวัญวันเกิดของบีมย้อนหลัง 1 เดือน 6 วัน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าของขวัญชิ้นนี้นะคะ แฟนบีมเขาเป็นคนซื้อให้นะคะ เป็นการรอคอยที่แสนจะคุ้มค่ามากๆ เพราะว่ามันสวยมาก ของขวัญชิ้นนี้ก็คือ แทม รองเท้าหนังวัวแท้จากร้าน MOONLIFE ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องด้านในกัน กลิ่นสารเคมีที่เขาเอาไว้ระงับกลิ่นรองเท้าคือแรงมากนะคะ แต่ก็เข้าใจได้นะคะ เพราะว่าเป็นหนังวัวแท้เนาะ ก็คงต้องกลิ่นแรงถึงจะระงับกลิ่นได้ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Life Sneaker นะคะ ซึ่งเป็นสีขาวล้วนแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้ค่ะคาดสีครีมไว้เนาะ ซึ่งถือว่าดีไซน์ออกมาสวยมากเลยนะสำหรับบีม บีมมองว่าใส่ไปไหนก็ได้นะคะ และดูนะคะ การตัดเย็บของเขาคือดีมากนะคะ เย็บปักคือตรงร่องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยเนาะ คือสวยมากจริงๆนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เป็นหนังวัวแท้ 100% ซับด้านในเป็นหนังวัวฟอกนิ่มนะคะ ส่วนด้านนอกจะเป็นหนังวัวปั่นนิ่มเนาะ ซึ่งถือว่านิ่มเลยจริงๆนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สินค้าจากร้าน MOONLIFE เนี่ย เป็นสินค้าที่ทำจากหนังวัวแท้ทุกชิ้นเลยนะ ซึ่งถือว่าราคาเนี่ยไม่แรง คู่นี้อยู่ที่ 1,990 บาทเองนะคะ ถือว่าถูกมาก และเมื่อเราชำระเงินแล้วนะคะ รอรับสินค้า 7-10 วันทำการ ซึ่งถือว่าไม่นานนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแฮนด์เมดนะคะ เขามีโรงงานตัดเองนะคะสำหรับบีมนะคะ ปกติบีมใส่รองเท้าเบอร์ 38 นะคะ ซึ่งรองเท้าคู่ปกติที่ใส่เนี่ย ถ้าเป็นเบอร์ 38 จะพอดีกับเท้าเป๊ะๆเลยนะคะ คือไม่เหลือให้เท้าได้ขยายละ แต่ว่าพอเป็นตัว Life Sneaker ตัวนี้เนี่ยคือเบอร์ 38 ของเขาจะมีช่องว่างเหลือนิดนึงนะคะ ด้านหน้านี้เนาะสำหรับบีมคือไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าถ้าใส่ถุงเท้าเนี่ยมันก็จะหลวมนิดนึง ซึ่งบีมมองว่ามันทำให้เราเนี่ยเดินเหินสะดวกก็ work มากเลยค่ะสำหรับบีมบีมชอบมากเลยเนาะ ราคา 1,990 บาทเนี่ย คุ้มอ่ะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ และในร้านนะคะ มีแบบให้เลือกมากมายนะคะ ไม่ได้มีแค่รุ่น Life Sneaker รุ่นนี้เท่านั้นนะคะ เขาจะมีรุ่นอื่นอีกมากมาย คือมันแบบ work มากแล้วคือสวยทุกรุ่นเลยนะคะ อย่าลืมไปถอยมาอวดกันนะคะทุกคน